7 เทคนิคเลือกซื้อคอนโดมือ 2 ให้คุ้มค่า ข้อแรกนะคะ ลองมาเช็คแปลนห้องดูค่ะว่าห้องของเรานะคะหันหน้าไปทางทิศไหนค่ะ เพราะเวลาที่ห้องเรานะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ หรือว่าหันไปทางทิศใต้เนี่ยห้องเราจะรับแสงแดดเนี่ยได้เยอะมากกว่าทิศอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะทำให้แอร์ห้องเรานะคะทำงานหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ และก็นี่เป็นสาเหตุนะคะที่จะทำให้เราจ่ายค่าไฟแพงขึ้นนั่นเอง 2 ตรวจสอบค่าส่วนกลางด้วยนะคะว่าค่าส่วนกลางเนี่ยมันแพงไปไหมนะคะ หรือว่ามันถูกไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันถูกไปนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นภาระให้กับเรานะคะ เขาอาจจะมาเรียกเก็บเงินพิเศษกับเราในอนาคตได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเงินส่วนกลางไม่พอค่ะ 3 อย่าลืมลองไปเช็คค่าเช่าของตึกนั้นดูนะคะว่าเขาปล่อยเช่ากันได้เท่าไหร่ แล้วก็มีคนเช่ามากน้อยแค่ไหน มันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นกรณีที่บางคนต้องการที่จะซื้อเพื่อลงทุนนะคะ หรือแม้แต่ว่าวันข้างหน้าเราอยากจะเปลี่ยนมือในอนาคตนะคะ ถ้าตึกไหนที่ traffic ดีนะคะ มันจะขายง่ายค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราก็ควรจะเปรียบเทียบระหว่างค่าเช่ากับราคาขายของคอนโดนะคะ คือถ้าค่าเช่ามันได้น้อยไป มันก็อาจจะไม่คุ้มกับการลงทุนนะคะ อันนี้กรณีคนที่อยากจะลงทุนนะคะ และถ้าถามว่าอันไหนคือน้อย อันไหนคือมากนะคะ อันนี้คือเราต้องคำนวณยิวให้เป็นนะคะ ซึ่งการคำนวณยิวนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าชีจะมาสอนวิธีการคำนวณให้ละกันนะคะ ข้อ 4 อยากจะให้ตรวจสอบความแข็งแกร่งของนิติบุคคลอาคารชุดนั้นๆด้วยนะคะ ซึ่งถ้านิติดูแลไม่ดีนะคะ มันจะมีเรื่องปัญหาอะไรต่างๆตามมาเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นงานค้างซ่อมอะไรต่างๆ ซึ่งคอนโดที่เราไปซื้อนะคะ บางทีอายุเขาอาจจะมากถึง 10 ปีไปจนถึง 30 ปีก็ได้นะคะ ซึ่งเชียร์มีประสบการณ์ในการซื้อคอนโดอายุ 30 ปีมาด้วยนะคะ เรื่องนี้ถ้าให้เล่าน่าจะยาวมากๆเลย เดี๋ยวเอาไว้เป็นแบบภาคต่อละกัน เอาเป็นว่าเราสามารถสอบถามนิติได้นะคะ ว่าเงินกองทุนสำรองของคอนโดนะคะ เพียงพอหรือเปล่านะคะ เพียงพอที่จะจ่ายค่าไฟ ค่ารปภ. ค่าแม่บ้าน ไปจนถึงสิ้นปีนี้หรือเปล่านะคะ ข้อต่อไปนะคะ เราควรจะไปเช็คพวกสิ่งอำนวยความสะดวกหรือส่วนกลางนะคะ ว่ามันยังสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าเก็บค่าส่วนกลางเราไปแล้ว แต่ว่าสระว่ายน้ำใช้ไม่ได้นะคะ มันมีนะคะ <laughs> เยอะด้วยนะคะในเชียงใหม่เนี่ย ข้อ 6 แล้วนะคะ ก็เราควรจะเช็คสภาพแวดล้อมของคอนโดที่เราจะไปซื้อด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในซอยที่แบบว่ามีร้านเหล้าหรือว่าบาร์เปิดเยอะๆนะคะ ซึ่งเวลาเราไปดูห้องเรามักจะนัดเวลาดูตอนช่วงบ่ายช่วงเช้าช่วงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเราควรจะแวะไปดูอีกทีตอนกลางคืนด้วยนะคะ และข้อที่ 7 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือข้อนี้สำคัญมากๆเลยก็คือกรุณานะคะ เช็คสัญญาก่อนที่จะเซ็นนะคะ อ่านทุกอย่างให้เคลียร์นะคะ ถ้าอันไหนไม่เคลียร์ก็สามารถสอบถามทางนายหน้านะคะ หรือว่าทางเจ้าของที่เราจะขายด้วยนะคะ ในส่วนของเรื่องการต่อรองราคาหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ อันนั้นทุกคนน่าจะทำกันอยู่แล้วนะคะ โอเคสำหรับ 7 ข้อวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ